สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ก็ ฟังหูไว้หูนะคะ ใครที่อยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกนะคะ อาจจะไม่เหมือนฝั่งไทย ลัคนาราศีดูได้ค่ะ ข้อใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับความรักของชาวราศีธนู ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ สิบหก เนาะ ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร The Sun ขึ้นมาใบแรกนะคะ Energy ใบแรกก็สวยงามนะคะ เหมือนจะมีความสุขนะใบแรก เหมือนจะมีความสุข เหมือนจะสมหวัง แต่ก็ต้องมาดูใบต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ Eight of Wands นะคะ Queen of Swords Seven of Cups นะคะ Four of Wands ถ้าคุณโสดอยู่อาจจะมีคนเข้ามาอยากจะจริงจังกับคุณนะคะ หรือมีตัวเลือกดีๆเข้ามามากกว่าหนึ่งคนที่คุณเลือกนะ อาจจะเป็นชาวราศีหนึ่งน่าจะเป็นชาวราศีธาตุอ่า ธาตุลมนะคะ โอเค มา เสร็จละ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนกลับมานะคะ เอาไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน มีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนกลับมานะคะ คนที่เคยเงียบกันไปหายกันไป The Sun กับหกถ้วยขึ้นมา เอาคู่แรกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยอธิบายไปทีละจุดเนาะ The Sun กับหกถ้วยนะคะ มีโอกาสที่อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมานะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน จะได้กลับมาติดต่อ ได้กลับมาคืนดีกัน กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ใช่การที่คนเก่าในชาตินี้ก็อาจจะเป็นคู่ของคุณในชาติไหนๆนะคะ ก่อนหน้านั้นไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติ มีโอกาสจะได้พบคู่ค่ะ พบคู่ที่เป็นคู่จริงๆนะคะ คู่เก่าคู่อดีตชาติ แต่ไม่บอกเลยว่าไพ่หกถ้วยมันเป็น Six of Cups มันจะเป็น past relationship นะคะ อันเนี้ยมันจะดีหรือไม่มันจะ มันจะง่ายไหม มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณทั้งคู่น่ะ กรรมที่สร้างมาร่วมกันน่ะ มันเป็นยังไง นะคะ ถ้ามันสร้างมาดีมันก็ดี ถ้าสร้างมามันดีบ้างไม่ดีบ้างก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ถ้าสร้างมาแย่มันก็อาจจะแย่นะ แต่เท่าที่เมย์ดูมันยังไม่มีอะไรแย่นะคะ ดูจากไพ่ Eight of Wands กับไพ่ Hermit คนที่เงียบไปมีโอกาสจะติดต่อกลับมาค่ะ คนที่อาจจะเงียบไปเพื่อไปค้นหาใจตัวเอง เพื่อไปศึกษาอะไรบางอย่างไปศึกษา บางคนอาจจะไม่ได้คุยกันเพราะต้องไปเรียนต่อนะคะ ไปค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยการพัฒนาตัวเอง แล้วก็เงียบกันไปหายกันไป มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะคะ ก็เท่าที่ดูเนี่ย ถามว่าถ้าคุณโสดอยู่คุณจะเจอคนลักษณะไหนนะคะ ถ้าไม่ใช่การที่เป็นคนเก่า ก็จะเป็นคนที่เป็นคู่ของคุณในอดีต หรือสองเป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคู่ของคุณ อ่ะ มันจะพูดยังไงงงไหม แต่ในเรื่องของการศึกษาดูใจกันนะคะ มันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แต่เท่าที่เมย์ดูรวมๆแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์มันมีโอกาสจะพัฒนานะคะ ไปถึงขั้นสี่ไม้เท้านะคะ Four of Wands ถึงขั้นการเป็นครอบครัวได้นะคะ ถึงขั้นการแต่งงานนะคะ ความมั่นคงในอนาคต ไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่ Queen of Wands น่าจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณโสดอยู่มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่เขาจริงจังกับคุณจริงๆ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานนะคะ แน่นอน แต่ว่าไพ่เจ็ดถ้วยกับไพ่เก้าถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพูดไพ่คู่กลางทีหลังนะ Seven of Cups กับ Nine of Cups บางทีนะคะ คุณอาจจะเลือกมากเรื่องเยอะจนเกินไปนะคะ เป็นไปได้เพราะว่าคุณมีความสุข ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ คุณมีความสุขกับอะไรที่คุณมีอยู่แล้ว จนทำให้คุณเวลาใครเข้ามา คุณก็ คุณก็เหมือน คือคุณ คุณเซตไว้เยอะนะคะ ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ คุณภาพวาด เอ่อ ฝันเลยว่าในอนาคตเนี่ยความรักที่จะเข้ามาที่คุณจะต้องมีมันเป็นยังไง แต่ว่า ตอนนี้ถ้าคุณโสดอยู่คุณอาจจะเจอกับปัญหาที่ว่า ก็มันดีทุกคนอาจจะทำยังไงนะคะ ในแค่บางคนบางกรณีนะ แต่เท่าที่เมย์ดูค่ะ จริงๆแล้วสิ่งมัน มันไม่ได้มีอะไรแย่ แต่คุณต้องการแค่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองแค่นั้นเองเนาะ Queen of Swords กับไพ่ The Hierophant จะมีคนคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมที่เมย์บอกไปต้นคลิป กัน เอ้ย กุมตุลเมถุนนะคะ แล้วก็ไพ่ The Hierophant อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภได้เหมือนกัน คนคนนี้นะคะ จะมีความชัดเจน จะมีความซื่อตรง จะมีความซื่อสัตย์ แล้วก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ตัวเองค่อนข้างจะสูง คนนี้เข้ามาแล้วเขาค่อนข้างที่จะ อ่า <coughs> อ่า ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Hermit ขึ้นมาเขาเป็นคนหนักแน่นค่ะ เขาเป็นคนที่คิดมาแล้ว ศึกษามาแล้วว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ และเขาชอบคุณยังไง เขามี เขาเซตอนาคตกับคุณไว้ยังไง คนนี้เขาชัดเจน แต่อาจจะเป็นตัวคุณเองมากกว่าที่สับสนนะคะ กลัวเลือกผิดนะคะ กลัวเลือกแล้วไม่ได้อย่างที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ กลัวเลือกแล้วไม่ใช่อย่างที่ตัวเองต้องการ จริงๆคือ ถ้าที่เมย์ดูตอนนี้มีโอกาสที่ดีๆที่คุณจะได้เจอคู่ดีๆหรือคนดีๆนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เหมือนกัน ความรักความสัมพันธ์ดีมากค่ะ แต่บางทีคุณอาจจะคิดมากว่าคู่ของคุณหายไปเงียบไปบ้าง ไม่ค่อยตอบบ้างนะคะ จนทำให้คุณคิดมาก แต่ไม่บอกแล้วไม่มียังไม่มีอะไรต้องห่วง ยังไม่มีอะไรต้องกังวล ความสัมพันธ์ยังไปได้ แค่คุณคิดเยอะคิดมากแค่นั้นเอง พอ พออยู่คนเดียวนานเกินไป หรือว่าพอเขาไม่ทักมานานๆ แล้วคุณก็อาจจะเบื่อไม่มีอะไรทำ เลยทำให้คุณคิดมากได้ แต่จริงๆคู่ของคุณเขายังเป็นคนที่ไว้ใจได้ เขายังเป็นคนดีค่ะ เขายังเป็นคนที่ ที่ยัง ยังไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะ ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ โอเค ถ้าใครจะแต่งงานก็แฮปปี้ล่วงหน้านะคะ Congratulations ล่วงหน้าเลยนะ พอมีโอกาสไพ่ขึ้นนะคะ ของการแต่งงานมีเหมือนกันเนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของความรักคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูในเรื่องของความรักคะ <coughs> No place feel like home นะคะ flexible deep knowing ลึกๆอ่ะหมายว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าใครจะกลับมานะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณ เอาล่ะ ไพ่ก็เลยบอกว่าลึกๆคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องทำยังไง คุณต้องยืดหยุ่นนะคะ คุณต้องปรับตัวให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสถานการณ์ไหนก็ตาม ทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนบ้านค่ะ ก็คือทำให้ตัวเองมั่นคงที่สุดนะคะ ก็คือถ้าเรายังไม่มั่นคงเราจะไปหาความมั่นคงจากคนอื่นไม่ได้ ดังนั้น เราต้องทำให้ตัวเองมั่นคงก่อนนะคะ แล้วถ้าใครคนนึงเห็นว่าเรามั่นคง เห็นว่าเราอบอุ่น ไม่มีทางที่เขาจะไปไหนได้นะคะ ยืดหยุ่นนะคะ อรุ่มอร่วยนะคะ พยายามเข้าใจใจเขาใจเรานะคะ ลึกๆคุณมีเซนส์อยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ในเรื่องของการหยั่งรู้จิตใจคนนะคะ หรือจะเป็นการที่ว่าคุณมองคนออก คุณรู้อยู่แล้ว คุณต้องทำยังไงกับสถานการณ์นี้ เพียงคุณอาจจะต้องอดทนนะคะ ปรับตัวไปก่อน ดูไปก่อน แล้วก็ทำให้ตัวเองมั่นคงไปด้วยนะคะ ทำให้ตัวเองดีที่สุดนะคะ คนคนนั้นของคุณเขาจะได้รู้สึกว่าไปหาที่ไหนก็ไม่ได้แบบเราแล้วนะคะ หรือไม่ได้ หรือไม่ได้แบบคุณแล้วแบบนี้ดีกว่านะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีธนู เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ